สวัสดีเพื่อน FC โชคดีชาแนลทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ วันนี้แอดก็มาตามคุณยายเนาะ หลังจากงวดที่แล้วก็แหมคิดว่า เขามาตะโกนบอก ไม่มาเนาะอันนี้คุณยายแกว่างั้น แอดก็เลย ไม่ลงเนาะ แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าความฝันคุณยายจะเรียบๆนะครับและแอดมีความรู้สึกว่า เหมือนไม่มีอะไรแทรกนะครับเนาะ ก็ และรู้สึกว่า2ตัวเลขนี้ที่คุณ ยายฝันแม่นฝันนี้รู้สึกจะฝันย้ำ2รอบแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าได้ตัวไหนนะครับยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน FC ทุกท่านเลยนะครับ เนาะที่ยังร่วมบุญด้วยกันตลอดมานะครับ สวัสดีจ้าคุณแม
สวัส่ดีจ้าสวัสดีจ้า FC ทุกคนค่ะ
โอ้ ยังไงเนาะคุณแม่หลังจากงวดที่แล้วเราก็พลาดไม่ได้ลงเนาะ
ค่ะ จ้า <laughs> พลาดไม่ได้ลง
เพราะว่า กลัวว่ามันตะโกนอย่างนี้กลัวจะไม่ออก
จ้า
แต่ที่ไหนได้มาย้ำไอ้
มา <laughs> ค่ะ
เต็มๆเลยเนาะ
จ้า
แล้วได้ข่าวว่า ความฝันและก็เลขสองเลขนี้ คุณแม่ฝันย้ำถึง2รอบแล้ว
ค่ะ
เนาะ
ฝันย้ำแล้ว
ยัง ไงครับขอรายละเอียดเอาตั้งแต่ต้นเลยคุณแม่อะเดี๋ยวฝนมาเพื่อน
จ้า
FC อะ
รายละเอียดเนาะ
ครับ
แต่ต้นแม่ว่าแม่เดินไปที่ปราสาทโบราณ
อืม
จ้าเดินไปแล้วเห็นยายกับตาเขา คนของเต็มรถเนาะ
อืม
จ้าไม่ใช่รถยนต์อะไรหรอกรถเข็นเนาะแก
อืม
ขนแล้ว แม่มองไปแม่ก็มองว่าเอ้าตาได้ไรคนกับยาย
อืม
แกว่าจะไปปราสาท
อ๋อ
แกว่าจะไปปราสาท ได้อะไรแกว่าเอายายมีกบยายให้กบสี่ตัว
อืม
แกก็ว่าอย่างนี้ยายมีกบให้กบสี่ตัว
อ๋อ
แม่ก็ว่าจ้าเดี๋ยวฉันเอาคุมาใส่ยาย
อืม
จ้า เดี๋ยวแล้วเอาคุมาใส่แกก็จับให้สี่ตัว
จับใส่ถังนี่เหรอ
แล้ว ใส่ถังจ้าสี่ตัว
อ๋อ
แต่อันนั้นมันออกเลขอะไรเลขลาวพัฒนาเนาะจ้าแกบอกว่ากบนี้กินเร็วเด้อกบนี้เอาไปกินเร็วนะ
อืม
แกว่า
อืม กินเร็ว
กินเร็วแต่ไอ้กบตายตัวหนึ่งไงทองนี้กินนานเอาไปไว้กินนานเด้อ
เออ อ๋อคือในนั้นมันมีกบเป็นอยู่3
กบเป็นสี่
4
จ้าแล้วกบตายนั้นหนึ่งไม่รู้แกเอามาจากไหนที่รถแกเข็น
อ๋อ อืมอืม
สุกของนะ
เออเออเออ
จ้าเลยยายก็แกหายกบมันงายท้องแกว่าอันนี้เอาไปไว้ตามน้ำพริกนานเด้อ
อืม
ได้กินนานยายก็ว่าจ้าเลยยาย
อืม แล้ว อ๋อแล้วปรากฏว่าไอ้ลาวมันออก94ลาวพัฒนา
จ้ามันออก 94จ้า
อ๋อ และไอ้ที่เขาว่าเก็บไว้กินนานนี่คืออะไร
กบตาย
กบ โอ้ยกบที่หงายท้อง
จ้าหงายท้องขาวจั่วมันตายจ้า
อ๋อ อืมอืมอืม
แกให้มาจ้า
จ้ะ
จ้าเลยยายแค่นั้นยายก็ตื่นมามันเห่าเนาะยายก็ตื่นจ้า
อ่า
ยายก็ตื่น แล้วคืนวันหลังอีกเนาะ
อืม
ยายก็นอนฝันเห็นตาเขาเดินมาหาอีกเนาะ
อืมอืม
เขาถือไม้มาไม่เห็นยายหรอกเห็นแต่ตา เขาเดินมาเขาไม่ได้ใส่เสื้อเนาะเขาเดินมาเขามาตีดิน
อืม
ตีพลึบ จ้า
อืม
จ้านอนกลางวันบอกแอดว่าลูกแม่วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนง่วงนอนมากเดียวแม่นอนก่อนนะ
อืม
แม่ยังไม่ได้เลขอะไรนอนฝันเห็นแต่กบตายลูกไปตัดเอาไป
อืม อืมอืม
จ้า แกตีดินปุ๊บกระเด็นมาชึบในขาอ๋อตาตีถูกขาฉันบอกแกว่าไม่ตา ตีทางนี้มันก็กระเด็นออก มอง
ดินกระเด็นมาเหรอ
จ้าไม่ใช่ดินเลขเลย
อ๋อ
เลขครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งนี้หรอกครั้งนี้แหละ
อืม
จ้าดูไปเห็นเลข1แล้วเห็นเลข5 แล้วก็แกว่าให้นับอันนี้ด้วยมันได้เท่าไหร่
อ๋อ อ๋อ
จ้าให้นับ ฉันก็แม่ก็ว่าอันนี้ก็5แกว่า
อืม
นี่สงสัยตา ยกโทษให้ตาเด้อที่ตาตีถูกขานะ
อ๋อ
แกว่า
อืม
ใจแกว่านี่อันนี้แหละ ไม่เป็นไรเนาะ
อืมอืม
ยายก็ว่าจ้าไม่เป็นอะไรหรอกตา
อ๋อก็เหมือนตีไปแล้วเลขกระเด็นมาใส่ขา
จ้า กระเด็นมาใส่ขา
อ๋อ
เลยแม่ ตื่นอีกเนาะ เลยแม่ว่าเอ๊ะทำไมมันนอนฝันอะไรแบบนี้เลขไหนออกเลขไหนไม่ออกเนาะ แม่ก็เอามาเสียงดูแม่ก็ยกมือไหว้พวกเทวดาพวกตายายเนาะ
อืม
ถ้าเลขนี้ออกขอให้มาย้ำอีกเด้อ
อืม
จ้าเทวดาปู่ย่าตายายให้มาย้ำอีกเด้อขอร้องเธอให้มาย้ำ
อืม
จ้าเลยวันหลังก็นอนเห็นเลขนี้อีก
อืม
จ้า
ฝันยังไงคุณแม่
ฝันว่าแม่ไปบ้านนั้นบ้านเลขที่16เนาะ
อ่า
ไปเห็นไก่มันตายอยู่ทางล่าง ไก่มันตายเน่าจนมีหนอนมีอะไรเข้าน่ะเหม็น
ไก่อ๋อไก่ตายเยอะอย่างเงี้ยเหรอ
ตายเยอะ
อยู่ใต้ถุนบ้านเขา
แต่จะอยู่ใต้ทุนอยู่ทางล่างเนาะ
อ่า
เลยยายว่าโอ๊ยตะมนอยู่บ้านนี้ไม่ได้หรอกเหม็นไก่มาก
อืม
ไม่อยู่ดอกเดี๋ยวยายจะเดินพี่จะเดินออกไปเด้อพูดกับตามนคนชื่อมนเนาะ
อืม อืม
เลยได้ยินเสียงคนตะโกนว่า บ้านนี้ มีอะไรเขาเรียกยายก็พูดไทยไม่ค่อยเป็น
มีอะไรอะ
พักบอกพัก
อะไร
ของที่เขาต้มบักพักเลยนะ
ฟัก
ฟักจ้าจ้า
อ๋อฟักแฟงนี่นะ
จ้า
อืม
เห็นแกก็ตะโกนว่ามาบ้านนี้เด้อมีบักพัก3 ลูก
อืม
ถ้าใครอยากได้ให้ลูก15 บาทเด้อ15 บาท
อืม
ถ้าใครอยากได้จริงให้ขึ้นมาหายายทางบน
คือเขาตะโกนมาจากข้างบนบ้านเหรอ
บ้าน
อ๋อ
บ้านก็บ้านโบราณเนาะ
เออเออ
แล้วยายแม่ก็ขึ้นไป ว่าบักพักนี้มีแค่3 ลูกเองยายลดไม่ได้ไม่ลดเลยยายเอาเต็มเลย15
อืม
บาท15 บาท แกว่าอย่างนี้น่ะ
อ๋อ คือเขาบอกยังไงใครอยากได้ให้ขึ้นไปข้างบน
15บาท จ้าใครอยากได้มาติดต่อเขาทางบน
เออ
แม่ก็อยากแม่ก็หิวแม่ก็ขึ้นไปทางบน
และไอ้บ้านหลังนั้นเลขที่เท่าไหร่
เลขที่15
อ๋ออยู่ติดกับบ้านไอ้ที่ไก่ตายเหรอ
จ้า
อ๋อ
เลขที่เขา15เลย
อืม
เขาก็มาตะโกนอย่างนู้นอย่างนี้อีก
คือขอต่อยังไงก็ไม่ลดให้
จ้า ไม่ลดเลยอยู่แต่15 บาทแต่3 ลูกเด้อ
อ๋อ อ๋อ
3 ลูก15 บาท
อืม
จ้า15 บาท จนแม่ว่า โอ้ยขึ้นขนาดขึ้นมาบนบ้านอีกยายไม่ยอมลดอีก
อ๋อไม่ยอมลดให้
จ้าไม่ยอมลดให้แกก็ว่า
อ๋อ
ไม่ลดให้หรอกกล้าขึ้นมายายก็เอาแค่นี้แหละ
อ๋อเนาะ
แกว่าแบบนี้จ้า
อืมก็แค่นี้นะคุณแม่
จ้า แค่นี้แหละค่ะแม่ก็ตื่นืจ้า
อ ม โอ้มันก็ถือว่าหนึ่งย้ำไอ้เรื่องไก่กับกบตายเนาะ
จ้า จ้า
ถือว่าย้ำเป็นเลขเดียวกัน
จ้า
แล้วก็มาย้ำเลขไอ้ที่ตาตีดินและกระเด็นมาเป็นตัวเลข
ค่ะ
ที่ขาก็คือ
ที่ขา
มาย้ำกับเลขไอ้ขายฟัก
จ้าแต่แกไม่ได้บอกตัวเลขแกบอกว่าแต่15
อ๋อ คือบอกราคา
จ้าบอกราคาแต่15
อ๋อ
บาท
แต่ก็บอกว่าถ้าใครอยากได้ให้ขึ้นมาข้างบน
จ้าแม่ก็ขึ้นไปทางบนแม่อยากของเขาเนาะ
อื ม อืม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 
จ้าจ้าแม่อยากได้ของเขา
โอ้ขอลดยังไงคือขายราคานี้แน่นอน
ค่ะไปก็แกขายไม่รู้จักแกขึ้นไปไม่รู้จักแกแต่แก
อืม อ๋อ ไม่ใช่คนรู้จักเลยใช่ไหมยายคนนี้
ไม่รู้จักเลยแต่แกพูด
อ๋อ
ว่าแต่15นะ15 บาทนะยายเอาแค่นี้แหละ
เออ
จ้า
อ๋อ
แต่ยายมี3 ลูกยายเอาแต่ 15 บาทแกพูดแต่อย่างนี้
อ่ะ อื ม
พูดเสียงแกลั่นเลยจ้าจ้า
ลั่นเลยใช่ไหม คุณแม่
เสียงแกอยู่บนมัน
ดูเหมือนเขาจำแรงมาหรือเปล่า
จ้าแม่ดูไปไม่เหมือนคนที่รู้จักเลย
อ๋อ
เหมือนยายที่มาปลูกยายแม่ว่าลุกเละออก50 นั่นแหละ
อ๋อ อุ๊ยขนลุกเลยแอด
คนนั่นแหละคนนั้น
อ๋อเหมือนคลับคล้ายเนาะ
จ้าแกบางบาง
อ๋อ เออ
บางบางขาวขาวเหมือนยายที่มาปลูกแม่วันนั้นเลย
อื ม อืมที่ปลูกกันไปซื้อเลข50ใช่ไหม
จ้า 50จ้า
อ๋อก็แค่นี้นะคุณแม่
จ้า ค่ะค่ะค่ะ
โอ้เอาละครับเพื่อน FC เนาะเดี๋ยวแอดก็ขึ้นตัวเลขให้ดูเนาะใครจะตีไงตีเป็นอย่างอื่นก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แอดก็ตีตามที่คุณแม่ฝันแล้วก็ถือว่าย้ำ2รอบนะครับ
ค่ะ
อ่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่นะครับที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญนะครับให้กับเพื่อน FC นะฮะตอนนี้วัดก็กำลังเริ่มเขาเรียกอะไรทำพญานาคแล้วเนาะ ยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ อ่ะเดี๋ยวยังไงใกล้วันนะคุณแม่
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาย้ำกันอีกทีว่ามีอะไรฝันเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณแม่นะครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บ